88 1 บุคคลผู้มีวาจาเหมือนคูถเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ชอบพูดเท็จ ไปอยู่ในที่ประชุม ไปอยู่ในบริษัท ไปอยู่ในท่ามกลางญาติ ไปอยู่ในท่ามกลางอำมาตย์ หรือไปอยู่ในท่ามกลางราชตระกูล ถูกเขานำไปอ้างเป็นพยานซักถามว่า บุรุษผู้เจริญมาเถิด ท่านรู้อย่างไรจงพูดอย่างนั้น บุคคลนั้นไม่รู้กล่าวว่าข้าพเจ้ารู้ หรือรู้อยู่ กล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่รู้ ไม่เห็น กล่าวว่าข้าพเจ้าเห็น หรือเห็นอยู่ กล่าวว่าข้าพเจ้าไม่เห็น เป็นผู้กล่าวเท็จโดยรู้อยู่ว่าเท็จ ดังว่ามานี้ เพราะเหตุแห่งตน เพราะเหตุแห่งคนอื่น หรือเพราะเหตุเห็นแก่อามิตรเล็กน้อย บุคคลนี้เรียกว่า ผู้มีวาจาเหมือนคูถ 2. บุคคลผู้มีวาจาเหมือนดอกไม้เป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ ละมุสาวาท เป็นผู้เว้นขาดจากมุสาวาท ไปอยู่ในที่ประชุม ไปอยู่ในบริษัท ไปอยู่ในท่ามกลางญาติ ไปอยู่ในท่ามกลางอำมาตย์ หรือไปอยู่ในท่ามกลางราชตระกูล ถูกเขานำไปอ้าง เป็นพยานซักถามว่า บุรุษผู้เจริญมาเถิด ท่านรู้อย่างไร จงพูดอย่างนั้น บุคคลนั้นไม่รู้ กล่าวว่าข้าพเจ้าไม่รู้ หรือรู้อยู่ กล่าวว่า ข้าพเจ้ารู้ ไม่เห็น กล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่เห็น เห็นอยู่ กล่าวว่า ข้าพเจ้าเห็น ไม่เป็นผู้กล่าวเท็จโดยรู้อยู่ว่าเท็จดังว่ามานี้ เพราะเหตุแห่งตน หรือเพราะเหตุแห่งผู้อื่น เพราะเหตุเห็นแก่อามิตรเล็กน้อย บุคคลนี้เรียกว่า ผู้มีวาจาเหมือนดอกไม้ 3. บุคคลผู้มีวาจาเหมือนน้ำผึ้งเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ วาจานั้นใดไม่มีโทษ สบายหู เป็นที่ตั้งแห่งความรัก จับใจ เป็นของชาวเมือง อันคนมากใคร่ เป็นที่ชอบใจของคนมาก เป็นผู้กล่าววาจาเช่นนั้น บุคคลนี้เรียกว่าผู้มีวาจาเหมือนน้ำผึ้ง